หนุ่ยอำพลลำพูนอยากเห็นรัฐบาลของประชาชนวอนก้าวไกลเพื่อไทยกลับมาจับมืออำพลลำพูนนักร้องนามวงไมโครและนักแสดงชื่อดังโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพโลโก้ของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยพร้อมเขียนข้อความว่ากลับมาจับมือกันเถอะครับอยากเห็นรัฐบาลของประชาชนกรุณาแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพคอมเมนต์ hate speech ลบนะจ๊ะหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นจริงค่ะแต่คงจะยากมากตอนเลือกตั้งผมหวังแบบนี้ล่ะครับแต่ตอนนี้เห็นแล้วรู้สึกผิดหวัง แต่ก็หวังเล็กๆว่าเพื่อไทยจะกลับใจมายืนอยู่บนหลักการที่ถูกต้องครับ หวังว่าจะมีวันนี้ขอให้รีบกลับมาจับมือกันนะ
พรรคเพื่อไทยเราเองมีกระบวนการ การดำเนินการหา มติและก็ความเห็นในเรื่องนี้เรียบร้อยนะครับเลยมีความมั่นใจว่าสสเพื่อไทยนะครับจะปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างสองพรรคเราครับ
ผมคิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการอยู่แล้วนะครับในหลังจากที่มีการรับรองสสมีรัฐพิธีในวันนี้มีการเลือกสภาในวันพรุ่งนี้แล้วก็ตามกฎหมายก็บอกอยู่นะครับว่าเราใช้เวลากี่วันในการเลือกนายกรัฐมนตรีก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกระบวนการที่ดีที่แสดงให้เห็นถึง เอกภาพนะครับแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจทั้งในเรื่องของหลักการและก็เรื่องการประนีประนอมเรื่องของความเสียสละในการที่จะทำให้ถึงเป้าหมายที่สำคัญกว่าก็คือการส่งผมไปเป็นนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งรัฐบาลอันมีเสถียรภาพและก็เอกภาพและก็มีประสิทธิภาพของพวกเราที่อยู่บนนี้ทุกคน